กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอเจ้านาย
อ้าวส่งของเสร็จแล้วเหรอไรเดอร์
เออในที่สุดก็เสร็จ
เหมือนแกร็บเข้าไปทุกวันแล้วนะเรา
เอาไปให้เยอะเลยด้วยคงไม่เป็นไรสักพักละมั้ง นั่งเปลี่ยนภาชนะหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยเหนื่อยชะมัด
แล้ววันนี้จะทำอะไรกันเหรอไปหา dungeon กันไหม
ไม่ไปเฟ้ย เมื่อกี้มีคนที่กิลมาทักฉันด้วย เห็นว่า guild master กลับมาแล้วแหละ
เหรอถ้าเสร็จแล้วเราจะไปหา dungeon กัน
มาเริ่มเลย
นี่ขอถามหน่อยสิไวเวิร์นหลงฝูงนี่ยังไม่ถูกปราบอีกเหรอเนี่ยฮะ
ช่วงนี้มีคนเห็นเยอะแยะเลยด้วยฉันกลัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ตัวระดับบอสอีกแล้วเหรอเราจะไม่ยุ่งด้วยเด็ดขาด มุคดะเองครับ
โอ้เข้ามาเลย
เอ๊ะ
ในที่สุดก็คุยกันเสร็จสักที
เออ
รางวัลทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย เหรียญทองท่านเอิร์ลเขาขอบคุณนายมากเลยนะ เพราะนายไปเจอเหมืองแร่มิทริลมายังไงล่ะ
เออ สุดยอด ถ้ามีเยอะขนาดนี้ต้องซื้อได้แน่ อ่างแช่น้ำที่เราอยากได้
อืม
แย่แล้วค่ะ ฝูงไววานมัน
ว่ายังไงนะ
เอ๊ะ ไวเวิร์นเนี่ยคือไอตัวที่พวกนักผจญภัยเขาพูดถึงกันเมื่อกี้สินะแถมยัง
ที่บอกว่าฝูงเนี่ยหมายความว่ายังไงนะ
ตอนแรกมีปาร์ตี้ชั้นต้นไปที่ทุ่งหญ้าทางตะวันตกแล้วจู่ๆพวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ
ฉันเคยได้ยินว่ามีคนเห็นไวเวิร์นหลงฝูงอยู่ที่แท้มันก็มาสอดแนมฝูงบลัดดี้ฮอร์นบูนี่เอง
มันคือไอตัวที่เราปราบไปก่อนหน้านี้สินะ
ความเสียหายล่ะ
ทุกคนรอดกลับมาได้ก็จริงค่ะแต่ก็บาดเจ็บสาหัสแถมยังมีคนที่ติดพิษอยู่ด้วย
แค่รอดกลับมาได้ก็พอแล้ว
นี่นะคะ ไหวไหมคะ
นี่ไง
เอาจริงดิ
ช่วยทางนี้หน่อยค่ะตอนนี้ยาถอนพิษหมดแล้ว potion จะต้านได้ถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปขอจากนักผจญภัยเร็ว แล้วก็ไปขอจากร้านแถวนี้ด้วย
เออขอโทษนะครับ
กันทางนี้ก่อนนะคะ
ผมมี potion ระดับสูงอยู่ครับ
ขอบคุณมาก ฉันติดหนี้บุญคุณนายแล้ว
รอดไหมเนี่ย เข้าไว้นะคะ
นี่มันอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แค่บาดแผลนะพิษก็หายไปด้วย มาเร็วค่ะ
ดีละรีบพาไปที่เตียงเรา
ค่ะ ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ชั่วหน่อย ทุกคนฟังฉันให้ดี นี่เป็น quest ฉุกเฉินจากกิลฉันขอสั่งให้พวกนายออกไปปราบฝูงไวเวิร์นคนที่มี rank สี่ขึ้นไปห้ามปฏิเสธเด็ดขาด
เราด้วยเหรอ
ฉันรู้ดีว่าพวกนายคงจะกลัวไวเวิร์นกันแต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อีกไม่นานพวกมันจะต้องโจมตีเมืองนี้อย่างแน่นอนจงร่วมมือกันปกป้องเมืองนี้ไว้อย่าให้เสียชื่อนักผจญภัยเด็ดขาด ลุยกันเถอะ
รอเดี๋ยวก่อนเจ้าพวกมนุษย์
เฟล
เดี๋ยวข้าจะไปจัดการกับไวเวิร์นพวกนั้นเอง
ฮะ
ถ้าเป็นระดับนี้แล้วก็ไหวแน่นอนนะ
เดี๋ยวก่อนพูดอะไรของแกนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยน่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วย
อย่ามาพูดบ้าๆนะ
เนื้อไวเวิร์นก็อร่อยมากด้วยนะจะบอกให้
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นสักหน่อย
เจ้ามนุษย์ตรงนั้นฟังนะถ้าพวกข้าจัดการไวเวิร์นได้ทั้งหมดนั่นก็จะเป็นของพวกข้าสินะ
แน่นอนฉันจะออกรางวัลให้ด้วย
ถ้างั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ
นี่
เจ้านายจะออกไปสู้งั้นเหรอช่วยขอสู้ด้วยนะ
เออ
ถ้างั้นพวกเราก็
ไม่ต้องตามมายืนแก่อยู่ตรงนี้แหละ
นี่เฟล
ทำไมก็เขาแก่
ถ้าอย่างนั้นท่านเฟนริวได้โปรดช่วยปกป้องเมืองนี้ด้วยนะครับ
เข้าใจแล้วล่ะ
พวกนายก็พยายามเข้าล่ะ
ครับ
มาด้วยความเร็วสูง
เยอะ
ตรงนั้นไง
นั่นคือไวเวิร์นเหรอ
ไวเวิร์นเคลื่อนไหวเป็นฝูงมีนิสัยรุนแรง
แบบนี้ถ้าจะไม่ดีแล้วสิ
มีเข็มพิษที่หางอันตรายมาก
บินไปเป็นฝูงเหมือนอีแร้งน่ารำคาญชะมัด
จะสู้กับเจ้าพวกนั้นเหรอ
จังหวะเหมาะเลยเดี๋ยวข้าจะสอนวิธีล่าเหยื่อที่บินอยู่ให้ซุยดูสักหน่อย
เย่เย่
นี่อย่าสอนอะไรแปลกๆให้ซุยสิเออ
ซุยขึ้นมา
ได้เลย
เออเออเดี๋ยวก่อนสิ ห้ามทำให้ซุยบาดเจ็บนะ
ฟังให้ดีนะซุยเวลาล่าเหยื่อที่บินอยู่ให้เล็งที่หัวหรือว่าปีกของมันถ้าโดนหัวจะทำให้มันตายทันทีแต่ถ้าเป้ามันเล็กจะทำให้พลาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเล็งที่ปีกจะดีกว่าถ้าโจมตีที่ปีกก็จะทำให้มันร่วงลงมาได้
เข้าใจแล้ว เล็งหัว ลาซะแล้ว
ก็เพิ่งจะบอกไปหยกๆว่าเล็งหัวแล้วจะพลาดง่ายไม่ฟังกันบ้างเลย แม่นเนาะเล็งหัวโดนปีกก็ได้ผลเหมือนกันแหละ ถ้าจะเอาไปกินก็พยายามอย่าสร้างบาดแผลเยอะจะดีกว่านะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
เต้าซุยของเรา เริ่มกลายเป็นเฟลหมายเลขสองแล้ว ไม่ไม่เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงนั่นเป็นเต้าซุยที่น่ารักของเราต่างหากล่ะ ซุย
ยังเหลืออยู่อีกตัวงั้นเหรอ เขาให้ แหม พอออกกำลังมากๆก็เริ่มจะหิวแล้วล่ะสิ
ซุยก็เหมือนกัน
<laughs> เอาล่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เนื้อ Bloody Horn Bull กับเนื้อ Orc General แล้วก็แบบที่ผสมเนื้อทั้งคู่ คิดถูกจริงๆที่ทำเก็บไว้ด้วย
เออนี่จะทำแฮมเบอร์กอะไรนั่นอีกแล้ว
เปล่า คราวนี้ฉันจะเอามาชุบแป้งทอดนะ
อืม
ฉันอยากลองกินไอ้นั่นใต้ท้องฟ้าสีครามมาตลอดเลยล่ะ เอาเจ้านี่ คลุกแป้งสาลี ชุบไข่ และอันนี้จะขาดไปไม่ได้เลยเกล็ดขนมปังสดนั่นเอง ทำแบบนี้รสชาติจะคล้ายกับไปกินที่ร้านเลย หลังจากนั้นก็เอาลงไปทอด แค่เปลี่ยนวิธีทำนิดหน่อยก็ทำให้ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งแล้ว เมนจิคัตสึเนื้อสามอย่าง
โอ้โห
โอ้
อ้าว
เกล็ดขนมปังสดนี่กรอบชุ่มฉ่ำดีจริงๆแบบทอดเสร็จใหม่ๆเนี่ยไม่จิ้มอะไรก็อร่อย ที่จริงก็อร่อยทุกอันแหละแต่อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นแบบผสมเนื้อทั้งคู่แหละนะ
ถ้าชอบเนื้อ Bloody Horn Bull รสชาติของเนื้อมันเข้มข้นดีนะ
ซุยชอบแบบเนี้ยคุณอ๊อก
ชอบไม่เหมือนกันสักคนเลยฮะ
อืมทำได้ยังไงเนี่ยมันอร่อยทุกแบบเลยนี่นะ
อร่อยทุกแบบเลย
อย่างนั้นเหรอ อร่อยสินะดีใจจังเลยที่ได้ยินแบบนั้น
พวกฝูงไวเวิร์น
มาเป็นฝูงเลยน่ากลัวมาก
พวกคุณมุโคดะคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ถึงจะเป็นเฟนริวแต่ถ้าเจอกับฝูงไวเวิร์นแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้พวกเราทำได้แค่เชื่อมั่นในตัวพวกเขาเท่านั้น
โรงละครตอนแถมในต่างโลก
ตอนนี้พ่อหนุ่มมนุษย์เงินเดือนคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ
พ่อหนุ่มเน็ตซูเปอร์นะ
อย่าหัวเราะเขาสิคานอนจัง ค่า status ก็ต่ำมากด้วยถ้าไปเจอพวก Great Wolf เข้าแล้วก็
คงจะศพไม่สวยแง่แง่จะไปเมืองอื่นได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยหวังว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่บ้าบิ่นนะ
พวกเราเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อปราบจอมมารแล้วกลับไปยังโลกเดิมของพวกเราก็ต้องแข็งแกร่งให้มากขึ้นกว่านี้ ฉันได้ยินมาว่ามีนักผจญภัยที่ทำสัญญาอสูรรับใช้กับเฟนริวที่เป็นสัตว์อสูรในตำนานอยู่ด้วย
เรื่องแบบนั้นมันก็แค่ข่าวลือแล้วนะริโอกังวลมากเกินไปแล้ว
ไคโตะคงมองโลกในแง่ดีเกินไปตั้งหาก
ไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะพวกเราเป็นผู้กล้านี่นะ
แถมโลกนี้ก็สนุกกว่าที่คิดเอาไว้อีกด้วย ถ้าอาหารอร่อยด้วยก็จะดีมากเลย
อืม อาหารวันนี้ดูน่าอร่อยดีนะ
งั้นพวกเรามากินกันเถอะ ห่วยแตก